ข้าพระพุทธเจ้า นายนิทัศน์ เพลาแก้ว คณบดีคณะเทคโนโลยีและการจัดการ ขอพระราชทานพระวโรกาส กราบทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา คณะเทคโนโลยีและการจัดการ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จันทนาหั่นสกุล ภากาวันชูเชิด วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กัญญาณีกล่ำกลิ่น จุติพรเกษร ณัฐกรอะซิม ณัฐนันจันปรุง ดวงกมลกฤษสัมพันธ์ ธีระเดชโคตรกิติกุล น้ำฝนเงางาม นิวัฒน์ขุนเศษ ปัทมากรดมาก ลัคนากีรติพิสารกุล สุจิตราสุขรัตน์ สุนารีผู้เปลี่ยน สาวลักษณ์แซ่ติว สาวลักษณ์ยี่สุนศรี อาริยะมุสมัน อิสลาพัวบดุง เอกพงษ์เพชรอาวุธ วิทยาศาสตร์บัณฑิต กนกการเกษา กนกวันจันศรีใหม่ กนิษฐาจรัสดี กนิษฐาบุษมัน กนิษฐาสุวรรณมณี กนิกาคงวาลิน กิติกาชูจันทร์ กฤษณาทองนาค กาลิตกาเมาน้อย กฤษณะแม่นทอง กัญญาอุบลบาน กัญชัยชัยรัตน์ กัญญานวลพงศ์ กัญญาโซหลี การนาทีชุมโชติ กิ่งแก้วเนียมขาว กิติพงษ์จันเทพ กิติยารักษาชน เกียงไกรขวัญเพชร เกษณีมิตรช่วยรอด เกษราสวัสดิ์ประสิทธิ์ เกษลินสุขทัน ขวัญฤทัยพรมช่วย จตุพรใจประดิษฐ์ จตุพรสวยควรเกย จตุรพรลีลานนท์ จารีเงินถาวร จารุพัฒน์วงนุ่น จำลองกุศลสุข จิตรดารัตน์แก้ว จีรชัยบุราธิการ จีรพรเกิดกัน จีรพรยินดี จีรพรสมทรง จุธารัตน์กลับแก้ว จุธารัตน์กองแก้ว จุธาลักษณ์นิสวัสดิ์ เจสุดาทองเสริม เจนจุลาจุนยายน เจนวลีปาดุกา เจษดาจุวันโน ฉัตรชัยสุวรรณสิทธิ์ ชยาดาลุจานุกูลชัย ชยารัตน์เพชรสุด ชมัยพรชัยแย้ว ชาวลิศศรีชัย ชัยยันอินทสโล ว่าที่ร้อยตรีหญิงชิชนกบัวศรี ชื่นกมลชัยสุวรรณ ชูศักดิ์ทองสมาน ฐานิดาวงเติม ทิติรัตน์ผู้ประสิทธิ์ ณัฐพงษ์ธรรมาภิรมย์ ณัฐดลรอบคอบ ณัฐพงษ์ชัยทอง ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์วงน้อย ณัฐพรเกิดสุวรรณ ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์พัฒนา ณัฐวุฒิชุมทอง ดลยาหนูแก้ว ดำรงศักดิ์ร่มเย็น ดุษฎีจันวิบูลย์ ดุษฎีสีแก้ว แดนทวีมานะจิต ทศพรสุวรรณวงศ์ ทานตะวันคล้ายทอง ทิมทองที่ทิพากร เทิดพงษ์ชัยราบ ธนาพรแก้วยอด ธนาพงษ์ปราบกรี ธนารัตน์ลุ่งแสง ธันวานงค์ฤทธิเดช ทิติพัฒน์ฟองมณี ว่าที่ร้อยตรีธีรภาพเอกพิพัฒน์วงศ์ นงรัตน์ไกรวิจิตร ณภาพรยนต์พันธ์ ณภาวันแย้มยินดี นรายุทธเนตรลุ่ง นันทวันชนะการ นาตยาเย็นเพชร นาฏอนงเองหลี นาฏฤดีชูดวง นารีมาศอีแต่ ว่าที่ร้อยตรีนิตยาชูลี นิตยาสำราญ นิตยาสุวรรณชาตรี ว่าที่ร้อยตรีหญิงนิพาพรวันแก้ว นฤมลทิพย์ดี นิรุตใจหวัง นิสากรเกิดทิพย์ นิสารัตน์นาคโว นิสิตาชนะแก้ว นุชนาถพรสุริยา นูไลลายูโซ นูรีมาตาเละ บุษราคำเลืองสุวรรณ เบญจวรรณชูชาติ ปฐมพงษ์บุญลุ่ง ปราโมทกิ่งแก้ว ปริศนาสมนึก ปวีนาหมันการ ปัทมาจุนคง ปัทมาหานรงค์ ปิ่นแก้วสื่อประดิษฐ์ ปุณธริกาดวงมรกต พนมกรกาและ พนิดาพรหมแสงจันทร์ พรทรัพย์ทรงศักดิ์ พรทิพย์เพชรเนียม พรทิพย์เรืองสวัสดิ์ พรพันธ์เหล่าทอง พรพิมลพจน์พันเลิศ พันทิพย์ธรรมวาโล พัชรกิจทองสำริด พัชรพรประสบโชคชัยศรี พัชรีเส้งบุญเล่ง ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีนิพา พัทลินสิริโสธร พิมพรมหามนุษย์ พิมสายศักดิ์สิทธิ์ พิรุณรัตน์ชูพ้วย พิสิทธิ์อโนทิพย์ เพียงระวีวงศกุล ไพรุษดอเลาะ ฟาริดาหวังยีเซน พาราดอนกีวานุพงศ์ พัฒพงษ์ชินพงศ์ ภูริพัฒน์รัตน์ประสิทธิ์ มยุรีแก้วขาว มัชชิมวงประยูน มาลินีเฮ่งสีป้อง เมธินีประพันธ์ประดิษฐ์ เมธินีเตชะพันธ์ ยุคนชูยก ยุพินหนูเมือง ลอหานาแห่ออย รัชนีเกื้อจอก ลัคนาเทียงอวน วนิสาจันทมัตุการ วันนิสาขุนเสก วราพรห้องโสภา วรายุทธศรีสวัสดิ์ วรุณยุพาสิริยะวงศ์ วัชรพงศ์สุขเกิด วันธนาสุขอนุเคราะห์ วัฒนีชุ่มติ่ง วันสิกขาสุวรรณะ วินดาสุแป้เง่า วิภาวันระวังสุข วิภาวันโบชนะ วิภาวีภูลมาศ วิวิยการสิทธิ์มาก วีรยุทธ์เหลืองเลง วีระเดชแซ่โค แวนะแวหามะ สัตวันสวัสดิโรธสรัญญามณีรัตนกุล สรัญญามุสลิน สรัญญาภูลสวัสดิ์ สลานป้องสุขเวช สัสิวิมลลมยานนท์ ศิรัตน์เสสุด ศิลานีศรีวิเชียน สิริลักษณ์สันเพชร สิริวัลชนะพราน สิริวัลพิมพ์อ่อน สิริวัลลิ่มพันธ์ ศศิวิมลไตรเมธ สุภชัยรักวงศ์ สกุณาสิทธิ์ชัยรุ่งโรจน์ สมประสงค์เปรมปราโมท สมพงษ์สุขาวงศ์ สมภพเหมกอด ว่าที่ร้อยตรีสมยศมิฉา สมสิริสร้างตั้น สานุสิทธิ์หลำยี สายชนด้วงขวิด ซาลีนอมูซอ สีตานันจันอิน สิทธิพรหนูขาว สิรินันหนูนิ่ม สุกัญญาขนานสุขสวัสดิ์ สุการดาชูสิงแค สุชาดาพรมสุวรรณ สุธรรมจอมแก้ว สุนันทาปานคง สุภัตตาดำทอง สุภัตตาศรีโสภา สุภาชัยมณี สุภาหงจินดานุสาร สุลงมากหลาย สุริยะเจริญพร สุริยาบุญไหล สุวรรณาชมบุญ สาวนีลิ้มเลิศวาที สาวนีหงศิริ สาวนิจินดาพงศ์ ว่าที่ร้อยตรีโสธรเกิดแก้ว หัตถยารัตนะ อภิวัฒน์เมืองแก้ว อนุรุชชูเพ็ง อโนไทยเจือกโวน อภิชัยเกรียงทวีกิจ อภินันท์เลี้ยงสกุลเวช อภิวัฒน์ปริญญาจารย์ อมรรัตน์ฟักทอง อรพินสิริสม อัธพงษ์อัธกิจไพบูลย์ อัธพรจินดารัตน์ อรสาคงเดิม อจิมาถนนทิพย์ อัชรารัตนโนภาส อัญชนาชัยนรงค์ อันธิดาตะบันพึก อตุพรพยาหุ